สวัสดีค่ะ มาในชุดสวยงามสบายๆนะคะ วันนี้เนาะ EP นี้เจี๊ยบจะมาบอกในสิ่งที่หลายๆคนถามมาพยายามค้นหาก่อนหน้านี้ว่ามีใครพูดถึงเรื่องนี้ไหมนะ นั่นก็คือเรื่องของการจัดการหลังจากที่เราไลฟ์สดเสื้อผ้าสวยงามของเราไปแล้วนั้น ต้องทำอย่างไรบ้างแล้วทำให้ได้ดีที่สุดได้อย่างไรนะคะ เอาละเริ่มต้นก่อนเลยเมื่อทุกๆคนได้ไลฟ์สดขายของไปแล้วนะคะ ลูกค้าจะต้องการสิ่งที่ไวที่สุดและทำให้เราปังหรือแป๊กก็อยู่ตรงนี้ด้วยนั่นก็คือการสรุปยอดนะคะ โดยทั่วไปนะคะจะมี2แบบคือแม่ค้ามือใหม่ยังขายยังไม่ได้เยอะมากใช้ตัวเองเป็นหลักเลยค่ะเจ๊บอกได้เลยนะคะ ตัวเจ๊เองนะคะ เริ่มต้นมากับพ่อต่อแค่2คน ไม่มีระบบดูด ไม่มีระบบใดๆนะคะทำกันแบบ manual นะคะ cap และทัก inbox แต่เจี๊ยบกับพ่อต่อมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่บอกกับตัวเองเสมอคือต้องตอบ inbox ให้ไวมากๆนั่นคือการจัดการหลังการขาย step ที่ 1 คือเรื่องของ inbox แต่ในกลุ่มที่ 2 ที่มีแอดมินมาช่วยตอบ inbox อันนั้นเนี่ยจะต้องบริหารจัดการแอดมินด้วยหลังไลฟ์นะคะ จะต้องดีเหมือนหน้าไลฟ์อันนี้จะพูดก่อนเลยนะ step ที่สำคัญหลังจากเราขายไปแล้วขายดิบขายดีแม่ค้า friendly เหลือเกินแม่ค้าพูดดีมากกับลูกค้า แต่ถ้าหลังการขายนะคะแอดมินของเราไม่ได้ถูก train ไม่ได้ถูกบอกไม่ได้ถูกให้มีแนวคิดไปในทางเดียวกันกับแม่ค้านักไลฟ์แม่ค้าหรือคนที่ขายของหรือเจ้าของมันจะไปคนละทิศคนละทางแล้วเกิดปัญหาเจี๊ยบบอกเลยนะคะ เทคนิคนึงที่เจี๊ยบใช้กับแอดมินคือน้องจ๋าเนี่ยนะพี่เจี๊ยบนะไลฟ์สดในรูปแบบของคนรักเอ็นดูเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องตอบข้อความลูกค้าแล้วให้ลูกค้ารักเอ็นดูนะคะยังไงบ้างเจี๊ยบมีเทคนิคนึงนะคะเล็กๆที่จะมาบอกเจี๊ยบจะให้น้องๆนะคะ ใช้คำว่านะครับนะครับยาวๆเลยฮะพิมพ์คอควายรอเรือไม้โทสระอาลากยาวขอบคุณครับขอบคุณครับนะคะเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ยคำที่พิมพ์ลงไปเนี่ยมันสั้นค่ะแล้วมันตีความได้ยากมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดปัญหาจริงๆเจี๊ยบจะแนะนำน้องๆนะคะไม่ให้การพิมพ์นะคะมาเป็นอุปสรรคในการทำงานอะไรที่ดูแล้วจะเริ่มไม่เข้าใจกันหรือเจอลูกค้าที่เริ่มมีอารมณ์นะคะบางครั้งเจี๊ยบให้น้องๆแอดมินยกหูหาให้ลูกค้าสบายใจเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่เจี๊ยบยืนหยัดมาตลอดแล้วก็ได้รับคำชมจากลูกค้ามาตลอดว่าเราเป็นเพจหนึ่งที่มีความใส่ใจกับลูกค้ามากๆค่ะในเรื่องของหลังการขายเจี๊ยบมีถึง3ช่องทางในการให้ลูกค้าเขาติดต่อเราค่ะหนึ่งเลยเราควรจะมี LINE OA เจี๊ยบพูดหลาย EP มากนะคะเพราะอะไรเพราะป้องกันปัญหาเพจปิวฮะนะคะแล้วก็เป็นศูนย์รวมการสื่อสารนะคะกับลูกค้าเราด้วย1ควรจะมี LINE OA 2 ตอบ Inbox ให้ไวค่ะและอันดับที่3นะคะ ควรจะมีเบอร์โทรที่ใช้งานได้จริงบอกเวลาชัดเจน 3 ช่องทางก็เพียงพอแล้วนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารกับลูกค้าหลังการขายมีเรื่องอะไรอีก มีเรื่องขนส่งค่ะ วันเวลาที่เรากำหนดนะคะ ข้อที่ 2 เลย เรื่องการขนส่งเรากำหนดเวลาส่งไว้อย่างไร ขอให้ทำให้ได้ตามนั้น ไวกว่าคือดีนะคะ แต่ไม่ควรช้ากว่าและนะคะและที่สำคัญควรจะส่งเลข track ให้ลูกค้าให้ได้ไวที่สุด เจี๊ยบเชื่อว่าแม่ค้ามือใหม่และแม่ค้ามืออาชีพเข้าใจเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี แต่หากเกิดความผิดพลาด หากเกิดข้อฉุกเฉินนะที่เราไม่สามารถส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ เช่น สินค้ามาไม่ครบแม่ค้าส่งของมาให้ไม่ครบมีตำหนิหรือใดๆก็ตาม เจี๊ยบจะไม่ให้น้องๆนะคะ พูดคุยทาง inbox เลย เจี๊ยบใช้วิธีการถ้าของไม่ครบ เราจะทำการโทรไปบอกลูกค้าก่อนส่งของออก อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่จะทำให้เรื่องของการหลังการขายของเราเนี่ยได้รับคำชมจากลูกค้า คือโทรไปบอกว่าพี่คะ วันนี้ของไม่ครบนะคะ เนื่องจากว่าทางร้านใหญ่ส่งมาไม่ครบ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าจะฝากยอดไว้นะคะ หรือว่าจะให้ส่งตามไปยังไงดีคะ อันนี้ก็ยังไม่มีใครพูดถึงเทคนิคเหล่านี้เลย เอาจริง ๆ หายากมากเพราะว่าเทคนิคเหล่านี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวเทคนิคเฉพาะทางที่เขาไม่มาบอกกันจ้าลำดับต่อไปอะไรอีกคะ เรื่องของการติดตามเลข tracking นะคะของลูกค้านะคะ เจอลูกค้าถาม เจอลูกค้าวีน เจอลูกค้าเหวี่ยง เรื่องของสินค้าหรือเลข tracking ที่ยังไม่ได้ เราจะให้แอดมินทำอย่างไร วางแผนอย่างไร ก็ต้องบอกตรงๆนะคะว่าลูกค้ามีหลากหลายรูปแบบ แต่ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เจี๊ยบเคยพูดไปแล้ว ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า แต่ลูกค้าเป็นผู้มีพระคุณ ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า แต่ลูกค้าเป็นผู้มีพระคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาน้ำใจเป็นเรื่องมาก่อน ถึงแม้เราจะรู้ว่าลูกค้าคนนั้นอาจจะไม่น่ารักเลย อาจจะใช้คำรุนแรง แต่หากนะคะ เราสามารถที่จะเยียวยาจิตใจเขาได้นะคะ โดยการโทรหาเลยค่ะ เกิดปัญหาอะไรใด ๆ ก็ตาม อย่าใช้วิธีการสื่อสารโดยการพิมพ์เจ๊บอกเลยนะ เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกร้านนะคะ โทรหาแล้วบอกแล้วคุยทุกอย่างมันจะซอฟลง ทุกอย่างมันจะเบาลงหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเรื้อรัง ปล่อยให้ความน้อยอกน้อยใจ มันมีโอกาสแผ่ขยายนะ ปากต่อปากโอ้โหร้านนี้ไม่ดีเลยอ่ะพูดจาไม่ดีแอดมินแย่มาก มีผลต่อการขายเราทั้งหมด ยิ่งในช่วงนี้ที่ลูกค้าหายากมากๆ ควรจะเก็บลูกค้าไว้ให้ดี ย้ำลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า ลูกค้าคือผู้มีพระคุณ ดังนั้นเราบอกได้เราอธิบายได้ถ้าลูกค้าผิดกฎผิดกติกา ก็ขอให้เรียนให้ลูกค้าแจ้งให้ทราบเลยว่าลูกค้า CF ไม่ติดเพราะว่าลูกค้ามี F แล้วไม่โอนนะคะ มีระบบล็อกไว้อะไรอย่างนี้เราต้องอธิบาย เราต้องสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจว่าตัวเขาเองก็มีส่วนที่ทำให้มันโดนล็อกอย่างนี้นะคะ เป็นต้นคำถามต่อมาอันเนี้ยเราพูดถึงหลังการขายที่จะทำให้ ลูกค้าติดอกติดใจเราพี่เจี๊ยบคะและอย่างน้องแอดมินเนี่ยนะจ้างยังไงดี rate ราคาเท่าไหร่ดีแล้วเราจะจ้างแล้วเราจะดูแลแบบไหนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหรือหนึ่งวิธีการที่น้องเจี๊ยบบอกเลยว่าไม่มีใครมาแชร์เรื่องหลังบ้านแบบนี้แทบจะไม่มีคนพูดถึงเลยทุกคนพูดแต่การไลฟ์ทุกคนพูดทำยังไงให้ไลฟ์ขายดีแต่เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆพี่ๆต้องรู้ว่านะส่วนสำคัญที่สุดที่จะประสบความสำเร็จในการไลฟ์สดส่วนสำคัญส่วนหนึ่งคือหลังบ้านเลยค่ะน้องๆแอดมินนะคะมีคนถามน้องเจี๊ยบว่าจะจ้างเท่าไหร่อย่างไร rate เท่าไหร่ดีหรือวิธีการไหนดีตอนนี้ต้องบอกว่าทำได้หลากหลายวิธีนะคะอย่างแรกเลยก็เป็นให้รายวันนะคะรายวันก็คือรายวันน้องๆคือมาทำงานมีค่าจ้างวันไหนไม่มาทำงานก็ไม่มีค่าจ้างนะคะให้ได้เป็นทั้งรายวันรายเดือนนะคะหรืออาจจะมีค่าคอมมิชชั่นให้จากการขายนะคะสมมุติว่าน้องๆทีมแพ็คค่ะนอกจากจะได้รายวันแล้วอาจจะได้ค่าแพ็ค1บาท2บาทว่าไปแล้วแต่กำลังนะคะต้องบอกว่าต้นทุนเรื่องค่าแรงก็คือต้นทุนที่เราต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายด้วยคอมมิชชั่นด้วยเพราะฉะนั้นดูกำลังของเราค่ะว่าเราสามารถจ้างได้แค่ไหนอย่างไรปกติ rate นะคะของการจ้างน้องแอดมินนะคะก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ดูไลฟ์สดคุมระบบดูดคุมกันทำงานในหน้าไลฟ์สดนะคะ2ก็คือน้องแอดมินที่ตอบ inbox นะคะอันที่3คือน้องแอดมินแพ็คของนะคะเอาเป็นว่าน้องเจี๊ยบนะคะคิดว่าร้านเล็กถึงกลางจะมีนะคะน้องๆที่ทำอยู่ประมาณ3หน้าที่แต่ถ้าร้านใหญ่ขึ้นไปอาจจะมีน้องเช็คสต็อกสินค้าน้อง add รหัสระบบอีกหลายๆตำแหน่งงานนะคะในเรื่องของการไลฟ์สดเอาเป็นว่าน้องเจี๊ยบพูดถึงมาตรฐานทั่วไปที่เรามีกันนะคะมี rate ค่าจ้างอยู่เท่าไหร่อย่างไรนะคะขึ้นอยู่กับยอดขายของแต่ละร้านกำไรของแต่ละร้านและการบริหารจัดการของแต่ละร้านด้วยวันนี้เจี๊ยบมายกตัวอย่างให้ดูน้องที่ดูไลฟ์สดก็มีได้ตั้งแต่นะคะ500ถึง 1,000 บาทแล้วแต่ความเชี่ยวชาญความสามารถนะคะลำดับต่อไปน้องที่ตอบ inbox ก็มีตั้งแต่นะคะ350นะคะเอาว่าอย่าให้จ้างต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำนะคะไปจนถึง 1,000 บาทนะส่วนน้องแพ็คของส่วนใหญ่จะให้เป็นรายวันสำหรับร้านขนาดเล็กจนถึงร้านขนาดกลางเป็นรายวันก็ได้เป็นรายเดือนก็ได้นะคะอย่างน้องเจี๊ยบก็เป็นรายวันนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีแพ็คของทุกวันเรามีแพ็คของเป็นรอบน้องๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 350ถึง400 บาทขึ้นอยู่กับความสามารถเช่นเดียวกันแล้วจะให้ค่าคอมหรือให้ค่าขนมน้องๆก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคำถามที่ถามเจี๊ยบมาในเรื่องของการจ้างงานเจี๊ยบมองว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่เราอยู่จังหวัดไหนยังไงก็ไฮไลท์เลยสิ่งสำคัญเลยอย่าจ้างต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำในพื้นที่เพราะมีความเสี่ยงมากเจี๊ยบเองในฐานะที่เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลมาก่อนเจี๊ยบขอบอกพี่ๆเลยนะคะว่าเราจ้างถูกเกินไปเราก็ได้ของไม่มีคุณภาพโอกาสที่เราจะได้น้องๆที่เต็มใจมุ่งมั่นใส่ใจนะคะมันก็เป็นไปตามเรทค่าจ้างในบางครั้งนะคะส่วนเรื่องนี้คือเรื่องคนมันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องคนมันเป็นเรื่องใหญ่และในการทำงานมันเป็นเรื่องใจด้วย น้องๆแอดมินที่อยู่หลังบ้านเจี๊ยบนะคะเจี๊ยบเนี่ยจะต้องบอกว่าเจี๊ยบขอบคุณน้องๆทุกวัน วันนี้มีโอกาสได้พูดถึงน้องๆก็ขออนุญาตขอบคุณน้องๆนะคะแอดมินตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบัน น้องๆทำให้เจี๊ยบมาถึงจุดนี้ได้ เพราะทุกคนได้ซึมซับความเป็นตัวเจี๊ยบนะคะ เข้าไปในตัวแอดมินทุกคนพี่การที่เราจะประสบความสำเร็จในการขายของอะค่ะเราต้องทำให้แอดมินของเราอะเป็นคนลักษณะเดียวกันกับเรา ถ้าเราพูดเพราะแอดมินเราต้องพูดเพราะ ถ้าเราเป็นคนขายของที่มีคุณภาพแอดมินของเราก็ต้องแบบแพ็คของด้วยการมีคุณภาพใส่ใจลูกค้าต้องเหมือนเรา เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการบริหารจัดการหลังการขาย จึงเป็นอีกหัวใจสำคัญหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในวงการไลฟ์สดนี้จะแม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ได้ความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเจี๊ยบด้วยวริสราพาดีจะพาไปดีในทุกๆเรื่องนะคะ กดติดตามไว้นะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้ไม่มีใครมาบอกแน่นอน ถ้ารู้จักเจี๊ยบแล้ว ไม่มีการเจ๊งในวงการไลฟ์สดอย่างแน่นอนจ้ะแม่ ขอบพระคุณทุกคนมากเจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ